สุดท้ายฉันคงต้องยอม ฉันแค่เพียงไม่อยากหายใจ แต่ใจข้างในยังคิดถึง
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธัญชนก รอดพันธ์ นิสิตจิตวิทยาชั้นปีที่ 2 คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ความเศร้าหรืออารมณ์เศร้า เป็นอารมณ์เชิงลบที่มีลักษณะของความผิดหวัง ความโศกเศร้า ความสิ้นหวัง โดยสามารถแสดงออกได้หลายวิธี เช่น การร้องไห้ การเงียบ การตีตัวออกห่างจากผู้อื่น โดยอารมณ์เศร้านั้นเป็นอารมณ์ที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่อยากพบเจอ แต่ทำไมเพลงเศร้าจึงเป็นที่นิยมจนติด top chart อยู่หลายครั้ง บางคนชีวิตดูมีความสุขดี แต่ playlist กลับเต็มไปด้วยเพลงเศร้า ซึ่งขึ้นชื่อว่าเพลงเศร้า ยิ่งฟังก็ยิ่งเศร้า ยิ่งชวนให้น้ำตาไหล หรือนี่จะเป็นปรากฏการณ์ sadness paradox เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและทำความเข้าใจ sadness paradox ให้มากขึ้นกันค่ะ
Sadness paradox หรือความเศร้าที่ย้อนแย้ง เป็นการเศร้าแบบไม่มีที่มาที่ไป ไร้ต้นตอ ไร้สาเหตุ โดยทางจิตวิทยาอธิบายไว้ว่า เป็นปรากฏการณ์ที่เพลงเศร้าทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลิน โดยการสร้างภาพลวงตาของอารมณ์เชิงลบขึ้นมา กล่าวคือ แม้เราไม่ได้รู้สึกเศร้า แต่เราก็สามารถมีความรู้สึกร่วมไปกับการฟังเพลงเศร้า หรือการดูหนังเศร้าได้ ซึ่งในปัจจุบันโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้นิยามปรากฏการณ์นี้ว่าเศร้าทิพย์นั่นเองค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิด sadness paradox เนี่ย สามารถอธิบายได้หลายประการได้แก่ การคิดถึงความทรงจำในอดีต เพลงเศร้านะคะ มักจะมีท่วงทำนองและเนื้อหาที่ลึกซึ้ง เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เราได้ย้อนคิดถึงความทรงจำเก่าๆ ทั้งความทรงจำที่มีความสุขและความทุกข์ปะปนกันไป ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินไปกับความหอมหวานของความทรงจำเหล่านั้น ช่วยในการควบคุมอารมณ์ เมื่อเกิดเหตุการณ์แย่ๆในชีวิตทำให้เรารู้สึกสับสน เพลงเศร้าจะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ได้ โดยทำให้ใจที่ว้าวุ่นสงบลง แล้วแทนที่ด้วยความซาบซึ้งในเสียงเพลง การฟังเพลงเศร้าจึงเหมือนเป็นการสะท้อนเรื่องราวภายในใจ ให้เราตระหนักว่าแท้จริงแล้วเรากำลังรู้สึกอย่างไร เพื่อหาทางควบคุมความรู้สึกนั้นให้ได้ค่ะ ช่วยในการระบายอารมณ์ เพลงเศร้าอาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตจริง แต่ก็สามารถดึงเราให้เข้าถึงการมีอารมณ์ร่วมไปกับมันได้ ช่วยให้เราได้ระบายความรู้สึกเชิงลบในใจออกไป บางครั้งเมื่อเราเข้าถึงอารมณ์จนร้องไห้ออกมา ก็สามารถช่วยให้เรารู้สึกโล่งและสบายใจขึ้นอีกด้วยค่ะ ฮอร์โมนโปรแลคติน ในทางชีวภาพนะคะ ฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการร้องไห้ และการระงับความเศร้า เมื่อได้ฟังเพลงเศร้า สมองจะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมา และเนื่องจากเราเนี่ยไม่ได้เศร้าจริงๆ ฮอร์โมนจึงไม่จำเป็นต้องระงับสิ่งใด เหลือทิ้งไว้เพียงความรู้สึกสงบ และความผ่อนคลายให้เราได้สัมผัสอย่างเต็มที่ค่ะ เป็นผู้มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เนื่องจากเพลงเศร้ามักมีเนื้อเพลงและเรื่องราวที่เศร้า เมื่อเราได้เจอผู้ที่ประสบเรื่องราวคล้ายกับในบทเพลง จะทำให้เรารู้สึกอยากเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น คนที่ชอบฟังเพลงเศร้าเนี่ยจึงมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูงค่ะ มาถึงสาเหตุสุดท้าย ต้องการเพื่อนในจินตนาการ ผู้คนเนี่ยมักจะฟังเพลงเศร้าบ่อยขึ้นเมื่ออยู่ในอารมณ์ทุกข์หรือรู้สึกเหงา เพลงเศร้าสามารถเป็นเพื่อนในจินตนาการที่คอยปลอบประโลมเราหลังจากเจอประสบการณ์แย่ๆมาในชีวิต ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกเหมือนมีเพื่อนอยู่เคียงข้าง แล้วช่วยรับมือความรู้สึกเศร้าที่เราเผชิญอยู่ไปด้วยกันค่ะ
จากสาเหตุทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะคะ จะเห็นได้ว่าเพลงเศร้าเนี่ยเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของเราไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ตาม sadness paradox เนี่ยเป็นปรากฏการณ์ทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะหนึ่ง ยังไม่มีการศึกษาหรือการรับมือที่แน่ชัด ทางเรานะคะจึงมีข้อแนะนำและข้อควรระวังว่า เมื่อฟังเพลงเศร้าแล้วก็อย่าปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งไปกับมันมากจนเกินไป เพราะถึงแม้ว่าความเศร้าเนี่ยจะเป็นเพียงอารมณ์พื้นฐานของมนุษย์ที่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่การปล่อยให้ความเศร้าทำงานไปเรื่อยๆ จนเกิดภาวะซึมเศร้าเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ